มองโลกด้านดีมีผล เห็นคนอื่นดีมีค่า ปลุกใจให้เกิดศรัทธา ตั้งหน้าทำดีมีคุณ มองโลกด้านร้ายกายกลับ ใจรับแต่เรื่องเคืองขุ่น เหนื่อยหน่ายเลิกร้างทางบุญ ชีพวุ่นวายแท้แน่เอ่ย เราเกิดมาเพื่อรอเวลาตาย เราได้มาเพื่อรอเวลาเสีย เรามีเพื่อรอเวลาหมด เราเจอเพื่อรอเวลาจาก เราพบเพื่อรอเวลาพลัดพรากจากกันไป สุดท้ายเรามาคนเดียวก็ต้องไปคนเดียว เพราะฉะนั้นขณะที่อยู่ด้วยกันควรที่จะสร้างความดีให้แก่กัน เพื่อให้มีสิ่งดีๆไว้จดจำในวันข้างหน้า มีชีวิตอยู่ให้เขาจดจำ ตายไปให้เขาคิดถึง เวลาไม่อาจย้อนกลับไป แต่เวลามีให้เราเริ่มใหม่ได้เสมอ บนโลกนี้มีแค่3 วัน เมื่อวานใช้ไปแล้ว วันนี้กำลังใช้อยู่ พรุ่งนี้ไม่รู้จะได้ใช้ไหม เหลืออะไรที่ยังไม่ได้ทำให้รีบทำ ททท.ลมยังเปลี่ยนทิศ ชีวิตยังเปลี่ยนแปลง พระอาทิตย์ยังอ่อนแสง ไฟที่ร้อนแรงยังเย็นลง แต่สิ่งเดียวที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนคือความจริง คนเราทำอะไรใจอย่าท้อ ถ้าท้อก็อย่าถอย ถ้าถอยก็อย่าถอน ถ้าถอนก็ปักหลักสู้ใหม่ ทำมันอีกก็จะพบกับความสำเร็จ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟ ชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโรงเมื่อลงนอน อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้ง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี 3 เรื่องที่น่าเสียใจในชีวิต พบครูดีแล้วไม่เรียน พบเพื่อนดีแล้วไม่คบ และพบโอกาสแล้วไม่คว้าเอาไว้ สี่วิธีทำให้รักยืนยาว อดทนเหมือนอูฐ ไม่พูดเหมือนปลา ซื่อสัตย์เหมือนหมา แกล้งโง่เหมือนควาย ทำตัวให้มีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้โชคชะตาอย่าท้อถอย หัดเดินหน้าไม่ใช่มัวแต่รอคอย จะดีมากหรือดีน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา สิ่งที่ทนคือที่สุดคือหน้า สิ่งที่กล้าที่สุดคือใจ สิ่งที่ไวคือปาก สิ่งที่มากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่คมที่สุดคือคำพูด เกิดมาจนอย่าโทษพ่อแม่ ยามย่ำแย่อย่าโทษดินฟ้า ถึงลำบากอย่าโทษโชคชะตา ทุกข์หนักหนาอย่าโทษเวรกรรม อยากสบายจงอย่าท้อแท้ เหนื่อยแทบแย่ให้อดทนทำ ใครติใครว่าอย่าสนอย่าจำ จะสูงหรือต่ำ เราลิขิตเอง นักปราชญ์จีนท่านหนึ่งกล่าวว่า ดวงตาที่สวยที่สุด คือดวงตาที่มองแต่สิ่งดีในตัวผู้อื่น มือที่สวยที่สุด คือมือที่ฉุดดึงผู้ที่ล้มให้ลุกขึ้น ขาที่สวยที่สุดคือขาที่ก้าวเดินด้วยสติและปัญญา ปากที่สวยที่สุดคือปากที่พูดด้วยความรักและความเมตตา หัดทำบุญคนเดียวให้เคยชิน หัดกินข้าวคนเดียวให้เคยชิน หัดนอนคนเดียวให้เคยชิน หัดเที่ยวคนเดียวให้เคยชิน เพราะเวลาที่เราไม่มีใคร เราจะได้เคยชินกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะเราชินแล้ว เราเคยแล้ว เราเคยทุกข์แล้ว เราเคยร้องไห้แล้ว เราเคยเสียไปแล้ว เราเคยทำใจได้แล้ว เพราะปล่อยวางเหตุแห่งทุกข์ ชีวิตคนเราไม่ยาวนัก ทำสิ่งที่รัก ทำดีมีสุขใส วันพรุ่งนี้ใช่จะเห็นเป็นเช่นไร จงสุขใจทำวันนี้ให้ดีพอ อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้จะก้าวไปอย่างช้าๆก็ตาม เพราะทุกก้าวที่เราเดินทางล้วนเต็มไปด้วยคุณค่าในการใช้ชีวิตของเราเอง ชีวิตของคนเรานั้น เหมือนกับเทียน เราไม่มีทางรู้หรอกว่าเทียนเล่มนี้จะไหม้จนหมดเชื้อ หรือว่าจะโดนลมพัดดับไปเสียก่อน ทั้งๆที่ยังมีเชื้อและเทียนไขอยู่ ขอบคุณความลำบากที่ให้รู้จักความอดทน ขอบคุณความยากจนที่ช่วยคัดคนจริงใจไว้ ขอบคุณความมีน้ำใจที่ช่วยบอกใคร ใจจริง ขอบคุณทุกๆสิ่งที่ผ่านมาที่ช่วยใจให้เข้มแข็ง ให้กำลังใจกับตนเองให้มากๆ บอกกับตนเองว่าโชคดีที่วันนี้มีความทุกข์ เพราะเมื่อผ่านพ้นความทุกข์ไป ความสุขจะรออยู่เบื้องหน้า ดังนั้นจงใช้ความทุกข์สร้างสิ่งมหัศจรรย์ให้กับชีวิต ความร้อนอบอ้าวย่อมมาก่อนฝน ความอดทนย่อมมาก่อนความสำเร็จ ในโลกนี้ มีทั้งคนชอบเราและไม่ชอบเรา ต่อให้เราดีแค่ไหนคนที่ไม่ชอบเรา ก็ว่าเราไม่ดี ต่อให้เราไม่ดีแค่ไหน คนที่ชอบเราก็ว่าเราดี ซึ่งเป็นสัจธรรมจึงควรปลงและปล่อยวาง ทุกคนล้วนมีวันแย่ๆ ก็แค่วันหนึ่งเดียว เดี๋ยวมันก็ผ่านไป รอสักพัก สิ่งดีๆจะเข้ามา หากเราเอง รู้จักรอ ขอเพียงเราแค่คิดดีพูดดีทำดี เป็นคนดีไว้ จงจำไว้นะลูก ไร้อาชีพต่างหากที่ยากไร้ ใช่จะตายตรงที่ไม่มีผัว มีวิชาเราจึงได้พึ่งตัว จะพึ่งผัวสมัยนี้ได้กี่วัน เสียใจในตอนที่ผิด คิดได้ในตอนที่มันสาย คิดถึงในตอนที่เสียไป เสียดายในตอนที่จากลา เผลอโง่ในตอนที่โกรธ ขอโทษในตอนที่ช้า รู้ตัวในตอนหมดเวลา เห็นค่าในตอนที่จากไป อย่าดีใจจนเกินไป อย่าเสียใจจนเกินไป อย่าร้อนใจจนเกินไป ให้อยู่ในความพอดีนี้สวยงามมาก ถูกหลักศีลธรรม ยามมีต้องรู้จักเก็บ ยามเจ็บต้องรู้จักจำ ยามทำก็ต้องรู้จักคิด ยามผิดก็ต้องรู้จักแก้ไข ยามแค้นก็ต้องรู้จักให้อภัย ยามท้อแท้ไม่เหลือใคร ต้องให้กำลังใจตัวเราอยู่ให้ดี มีธรรมประจำจิต อยู่ให้มีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจำ เอาละญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย พูดไปพูดมาก็เหลือบมองดูนาฬิกา ก็คงจะเห็นสมควรแก่เวลาแล้วแหละ กับการหยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวจริงในชีวิตที่เราจะต้องประสบพบเจอ
ความ
นะฮะ มีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญ มีได้ลาภเสื่อมลาภมีได้ยศเสื่อมยศมีนินทาก็มีสรรเสริญ มีได้ก็เสียได้เหมือนกัน ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขในยุคของปัจจุบันนี้ นะพระอาจารย์ก็เลยพยายามในการที่จะหยิบยกนำเอาคำคมข้อคิดจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากนักปราชญ์จากที่ได้ยินได้ฟังมา ประมวลในการนำมาพูดนำมาเล่าให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดเตือนใจ โดยเฉพาะ อยู่ยังไงให้มีความสุขก็อยู่กับตนเองให้คิดบวกนั่นแหละ อยู่กับพวกก็ให้เมตตาอยู่กับปัญหาลงมือแก้ อยู่กับพ่อแม่ก็ให้กตัญญู อยู่กับผู้รู้ต้องถ่อมตนเกิดเป็นคนต้องปล่อยวาง เราก็ต้องเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดานั่นเอง เพียงแค่นี้เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขใน โลกนี้ นั่นเองเนาะก็ฝากให้เราท่านทั้งหลายได้เป็นข้อคิดก็หวังอย่างยิ่งว่าสาระธรรมะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิด นำไปปรับใช้ในการดำเนินดำรงชีวิตประจำวันนั่นเอง ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ